ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ครั้งแรกครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ตรุษจีนปีมังกร ปิดทองโพธิสัตว์กวนอิมทุ่งพิชัย แกะสลักจากไม้อายุกว่าพันปี ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ณบ้านทุ่งพิชัย ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เริ่มงาน 20-31 มกราคม 2555 สักการะขอพรโพธิสัตว์กวนอิม ภายในงานรับแจกวัตถุมงคลตลอดงาน ตื่นตาตื่นใจกับคาราวานสินค้า ไม้ดอกไม้ประดับ สินค้าโอท็อปเครื่องเล่นสวนสนุกชุดใหญ่ พร้อมพรั่งอลังการด้วยมหรสพเต็มพื้นที่การจัดงาน ทุกคืนชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง 20 มกราไพพงศธร 21 มกราเอิร์นเดอะสตาร์ 22 มกราสามสาวบลูเบอรี่อาสยาม 23 มกราวิทไฮเปอร์ 24 มกราจินตลาภูลาภ 25 มกราพีเสดิร์ด26 มกราแท็กซี่ 27 มกราโย่งเชิญยิ้ม 28 มกราบาวีอาสยาม 29 มกราธันวาราศีธนู 30 มกราหลวงไก่ 31 มกราปิดท้ายงานก๊อตจักรพันธ์พลาดไม่ได้ 20-31 มกราตรุษจีนปี 55 ปิดทองโพธิสัตว์กวนอิม ณ บ้านทุ่งพิชัย ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม